สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกคนค่ะวันนี้ก็กลับมาเจอกับโบอีกแล้วค่ะที่ช่องพยาบาลไทยในอเมริกา Thai Nurse in USA ค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับโบในห้องครัวค่ะ ก็นั่นหมายความว่าโบกลับมาจากเมืองไทยแล้วค่ะ แล้วนี่ก็คืออาหารแห้งแล้วก็ของกินเล่นแล้วก็ของใช้บางส่วนที่โบนำกลับมาด้วยค่ะ เราก็จะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างแล้วมีเหตุอะไรระทึกอะไรบ้างตอนช่วงเดินทางเผื่อจะ เป็นข้อคิดสำหรับคนที่จะเดินทางในช่วงนี้เนาะว่าต้องควรระวังอะไรบ้างค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดเลย ส่วนใหญ่ของที่โบกลัวช่วงเดินทางที่จะเอามาได้หรือไม่ได้คือเป็นของแห้งเนาะ อย่างเป็นกะปิหรือกุ้งแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางทีถ้าเราแพ็คไม่ดีแล้วกลิ่นมันออกอะไรเงี้ยเขาก็จะเปิดกระเป๋าเราทั้งหมดเลย นั่นก็คือสิ่งที่โบกลัวค่ะ แล้ว ของอเมริกาบางตัวแล้วก็เอามาไม่ได้ ถ้าเป็นอย่างแพ็กเกจอย่างเงี้ยก็คือเอามาได้ ของที่มัน seal ดีๆ ของมีอย.อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามาได้ แต่ถ้าของที่แบบเป็นกะปิ ตลาดนัดอะไรเงี้ย มันไม่ได้แพ็กเกจดีๆ อันนั้นก็คือว่ามันจะมีกลิ่นแรงค่ะ คือเราก็ต้องแพ็คดีๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าโบแพ็คของแห้งและก็ของที่มีกลิ่นแรงๆโบแพ็คยังไงค่ะ แล้วตอนสุดท้ายเราจะมาคุยกันว่า เวลามาถึงอเมริกาแล้วการเดินทาง เข้าอ่ะมันตอนที่โดนตรวจอ่ะมันน่ากลัวไหมค่ะ โอเคเราก็จะมาดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นกะปิ กะปินี้ แม่ก็คือห่อมาค่ะ เดี๋ยวโบจะให้ดูนะ <laughs> แม่ทำยังไง ก็คือข้างในมันจะมีถุงเนาะแล้วมันก็จะมีแบบว่าแยกเป็นแบบกิโลกิโลอะไรเงี้ยค่ะ บางทีเขาก็จะทำให้เป็นแบบอย่างละครึ่งโลแล้วเขาก็จะแพ็คให้อย่างดีๆอันนี้เราก็สามารถคุยกับแม่ค้าได้ แล้วแม่ก็จะซื้อพลาสติกมาเป็นกองๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่มาแล้วแม่ก็จะเอาผ้า เขาเรียกอะไรผ้าเทปใสอะค่ะแรป รอบกล่องเลยค่ะไม่ให้กลิ่นมันออก ถามว่ามีกลิ่นไหมก็มีกลิ่นบ้างค่ะ แต่ก็คือกลิ่นไม่แรง แต่ก็คือว่าถือว่าโอเคแพ็คมาอย่างดีเลย ถ้าใครกลัวเหม็นเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ใบมะกรูดช่วยแพ็คได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใบมะกรูดแพ็คมาที่อเมริกาก็น่ากลัวเพราะเขาไม่ให้เอา ของ ที่เป็นของสดอะไรเงี้ยค่ะเข้าประเทศเนาะอันนั้นโบก็เลยไม่ได้เอามาค่ะ หนึ่งก็ไปดูเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึก ปลาหมึกอันนี้อร่อยค่ะ จะเค็มกำลังดีไว้กินกับข้าวต้มค่ะ โบก็จะมีปลาหมึกมาส่วนหนึ่ง คือเป็นปลาหมึกกระต่อยค่ะ มาทอดแล้วก็กินกับข้าวต้ม อร่อยมากๆ แล้วก็จะมี กุ้งแห้งตัวกำลังดีไว้ตำส้มตำค่ะ นี่ก็สามารถเอามาแพ็คแบ่งแยกไว้แช่ห้องแข็งค่ะ ก็จะเก็บได้นานหลายเดือนเลยค่ะ บางทีก็ เกือบถึงปีก็มีเนาะ ถ้าเราแบบว่า เป็นคนที่ชอบกินกุ้งขนาดเท่านี้รสเท่านี้เราสามารถไปเลือกซื้อเองในที่ตลาดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาที่ทอดมาแล้ว นี่ก็จะมาจากภูเก็ตเนาะน้องขิงกับเข็ม น้องเข็มเป็นคนส่งมาให้ค่ะ นี่ก็เป็นปลาชิงฉางก็มาจากภูเก็ตเหมือนกันค่ะ ขอบคุณน้องๆสองคนมากเลยค่ะเนาะไม่ได้เจอกันก็ยังอุตส่าห์ส่งมาให้ด้วย นี่ก็คือจะเป็นพริกป่นค่ะพริกป่นอย่างดี เพราะเราเลือกตั้งแต่ พริกแล้วเราตากเองเราคั่วเองแล้วเราก็ป่นเองค่ะ ก็ได้มาหลายถุงอยู่ ส่วนมะขามเปียกอันนี้ก็คือจะแบบหวานอมเปรี้ยวก็คือกำลังดีสำหรับไว้ตำน้ำพริกสำหรับทำ น้ำซอสผัดไทย ก็ดีค่ะนี่โบได้มา2ถุง ก็คือแกะเมล็ดแล้วค่ะ จะได้ไม่หนักเนาะ แล้วโบก็ได้ อันนี้ก็เป็นน้ำพริก อันนี้ก็คือมาจากภูเก็ตเหมือนกันค่ะน้องขิงกับน้องเข็มนี่คือแบบส่งมาให้เยอะมากทั้งส่งมาให้กินแล้วก็ยังส่งมาให้กลับด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบ มันจะมีรสชาติเผ็ดค่ะ แล้วโบชอบ แล้วแม่เป็นคนที่กินเผ็ดมากแบบนี้ไม่ได้โบก็เลยเหมือนเหมามาคนเดียวเลยค่ะ นี่ดูดิ เห็นไหม อันนี้ก็คือไว้เวลาไปกินที่ทำงานค่ะ โบเข้าเวรตอนกลางคืน ก็จะกินกับข้าวต้ม อันนี้ก็จะมีส่วนของแกงไตปลา ได้มาบ้างค่ะ แล้วก็ทำกินที่บ้านบ้างแล้ว อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกคนเมืองค่ะ อันนี้มาจากทางเหนือค่ะ อันนี้ก็เป็นพี่ตุ้มค่ะ พี่สาวของพี่ไก่ แล้วก็ลูกสาวของพี่ตุ้มก็น้องเขาก็ส่งมาให้ค่ะ เพื่อนเขาทำค่ะเนาะนี่ก็คือแบบ แพ็กเกจดีดีมากๆ เดี๋ยวโบจะแกะให้ดู อันนี้คือมันเซียวดีมากๆเลย แล้วก็เวลาเดินทางก็เหมาะแก่การ พกพาไปด้วย เพราะว่าสะดวกสบายแล้วก็กลิ่นไม่เหม็นค่ะ ไม่เสียง่ายด้วย แล้วก็ขนาดกำลังพกพาเลยค่ะเนาะ แล้วโบก็ได้ในส่วนของ มะม่วงกวนมาค่ะ อันนี้คือเขากวนแถวบ้านเลย ดูสิ คือน่ากินมากๆค่ะ และแผ่นบาง แล้ว เสียดายที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาให้ดู แล้วก็จะได้ทาง คือจอนเป็นคนที่ชอบคนอ ผงปรุงรสอะไรเงี้ย อันนี้โบก็คือเอามาฝากจอน แล้วก็คือจะมีแบบเป็นซุปก้อนค่ะ มีทั้ง ต้มยำแล้วก็ต้มจืดสำหรับซุปก้อนเนี่ยโบไว้สำหรับทำฮอตพอตค่ะ ก็คือจะเป็นอะไรที่แบบง่ายๆทำกินง่ายๆ อันนี้เลยตรงกลางนี่ค่ะ อันนี้ก็คือมาม่า โบไม่คิดว่าโบซื้อเยอะขนาดนี้ คือเราซื้อหลายทีซื้อหลายครั้งกับแม่ตอนที่ไปที่จันทร์แล้วพอแบบว่ามาแพ็คคนละที พอมาดูอีกทีก็เต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่รู้ตัวเองเอามาเยอะขนาดนี้ อันนี้ก็คือโจ๊กที่โบจะเอาไปที่ทำงานด้วย เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินอะไรร้อนๆเวลาเข้าเวรตอนดึกค่ะ แล้วโบก็มีในส่วนของกระยาสารทค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาจากที่จันทบุรีค่ะ ในโรบินสัน ไม่แพงค่ะ อันนี้แพ็กเกจกำลังดีเนาะ บางๆ เหมาะสำหรับพกพา แล้วก็ไม่ได้เสียง่ายด้วยค่ะ อันนี้ก็คือ หมดอายุเดือน เมษาค่ะ เราก็ต้องกินก่อนเมษาเนาะ ยังพอมีเวลาค่ะ 2 เดือนกว่า อันนี้ก็คือกระยาสารทเจ๊แดง อันนี้ 69 บาทค่ะ จากโรบินสันไม่แพงค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนที่ เป็นกล้วยฉาบ เผือกฉาบ มันฉาบอะไรเงี้ยค่ะโบก็จะซื้อมาอย่างละอันสองอันอะไรเงี้ยค่ะ คือมาให้จอนแล้วก็พ่อแม่จอนเพราะเขาชอบแบบ snack อะไรแบบนี้ แล้วมันแพ็กเกจดี มันก็ไม่เสียง่ายด้วยค่ะ แล้วโบก็ได้ทุเรียนกรอบมา พ่อแม่จอนไม่ค่อยชอบทุเรียน แต่ว่าเขาชอบทุเรียนทอดค่ะ แล้วดูสิ อันนี้ก็คือทุเรียนทอดที่มาจากจันทร์เหมือนกันค่ะ น่ากินไหมแผ่นกำลังสวยเลยค่ะ คือทุเรียนทอดอะที่จันทร์มันมีเยอะ แต่ว่าถ้าอันไหนที่มันอร่อย แล้วเขาทำดีแพ็กเกจดีอะไรเงี้ย เราก็ดูมาเพราะว่ามันก็เหมาะแก่การขึ้นเครื่องค่ะ แล้วทางนี้ก็จะเป็นส่วนของท่าสยามก็คือเป็น ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ อันนี้เส้นหมี่น้ำตก โบอ่ะเคยไปที่ชิคาโกแล้วแล้วโบซื้อมาแล้วทีนี้มันอร่อย ที่ชิคาโกตกประมาณ แพ็คละเกือบ4เหรียญก็ประมาณ120แต่ว่าที่โรบินสันที่โบไปที่ห้างเนี่ยมันตกอยู่ที่ประมาณเหรียญเศษ30กว่าบาทเนาะ30เศษ ก็เลยซื้อมาหลายเลยค่ะ หลายหลายแพ็คก็มีทั้งเย็นตาโฟแล้วก็มีแบบแห้งแล้วก็แบบน้ำค่ะ คืออันนี้จอนก็ชอบในวันที่โบขี้เกียจอะไรเงี้ยหรือว่าเราเข้าเวรกลับมาตอนเช้าๆกินอะไรร้อนๆก่อนนอนอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นในส่วนของแบบเร่งด่วน อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พยาบาลเรียกร้องเลยค่ะ ยาดม ตอนที่โบมาถึงก็ถามว่านอกจากเสื้อผ้าแล้วอยู่อะไรมาบ้างโบก็จะบอกเอายาดม แต่ว่าโบกลัวจะบอกว่าถ้าโบบอกว่าเป็นของดมๆเขาอาจจะคิดว่าเออโบเอายาสารเสพติดอะไรมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะก็คือตลกตอนที่โดนสอบถามตอนที่จะเข้าเมือง ก่อนที่จะเข้าอเมริกาค่ะ อันนี้ก็คือโบเอามาก็ประมาณ30 กว่า เพราะว่าก็จะให้เพื่อนๆพยาบาลคนละอันค่ะ เพราะว่าถ้าซื้อที่นี่มันตก อันละ4-5เหรียญเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเอามาจากเมืองไทยก็ตกประมาณ30 บาทอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือแบบซื้อเป็นแพ็คอย่างนี้ก็จะถูกกว่า โบก็จะซื้อเป็นแพ็คแม่บอกว่าทำไมซื้อมาเยอะ ก็เราทำงานกันหลาย ๆ คนแล้วเราทำงานกับพยาบาลและส่วนใหญ่คนไข้บางทีเขาอึหรือเขาแบบว่า มีแผลมีอะไรเหวอะหวะเงี้ยถ้าดมอย่างเงี้ยคือเราก็จะไม่ค่อยได้กลิ่นคือมันก็จะช่วยได้เยอะค่ะ นอกจากยาดมแล้วโบก็ยังมีอันนี้ค่ะ เป็นยาเหลือง อันนี้โบซื้อมาเป็นแพ็คๆเลย เพราะว่าโบก็กะจะให้คนที่เขาเคยใช้ก่อนหน้านี้ อย่างคนที่แบบว่า เวลาเดินทางแล้ว เมารถเมาเรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็คือใช้ได้แล้วนี่ใช้ได้นานด้วยค่ะโบก็จะให้เป็นบางคนที่เขาใช้ก่อนใช้จริงๆแล้วเขารู้ก็จะให้เขาลองใช้ดูค่ะส่วนโบก็จะเก็บไว้ใช้สักอันสองอันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ดีค่ะโบก็ซื้อมาหลายอันอยู่ แล้วก็ได้ในส่วนของ Smooth E มา2อันค่ะ นี่สอง เนี่ยค่ะก็คือไม่เยอะ ก็ แต่ว่าตอนที่จะเข้ามานี่ก็คือกลัวเหมือนกันในที่กลัวที่เขาจะยึดไม่ใช่อะไรค่ะกลัวเขายึดกะปิของโบเพราะอย่างอื่นโบก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วโบก็ได้พริกแห้งมาหน่อยนึงค่ะไม่เยอะเพราะว่าโบเป็นคนที่กินพริกป่นมากกว่าพริกแห้งก็คือตำน้ำพริกกินแล้วก็ จะมีพริกแห้งที่นี่อยู่แล้วที่โบปลูกไว้โบก็เลยไม่ได้เอาพริกแห้งมาเยอะค่ะ นี่แหละค่ะก็คือไม่ได้เยอะมากมายแต่ว่า ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันค่ะแต่ว่าน้ำหนักมันไม่ควรเกินเนาะแล้วพอที่โบไปถึงสนามบินอ่ะโบได้เช็คอิน2กระเป๋ากระเป๋าละ23กิโล กระเป๋า2กระเป๋าเลยอ่ะคือเกินหมดค่ะกระเป๋าหนึ่งก็คือ26กิโล ก็คือเกินมา3แล้วอีกกระเป๋าหนึ่งก็เกินมา1กิโลก็คือ24แล้วไอ้กระเป๋า carry on ก็คือหนักแล้วก็ยังต้องแบบว่าขน ถ่ายออกจากกระเป๋าใหญ่มาใส่กระเป๋า carry on อีกแต่ว่าคนเช็คอินเขาดีมากๆเลยเนาะเพราะโบมากับJapan Airlines ค่ะคือใจดีมากๆเขาก็อะลุ่มอล่วยตกอยู่ประมาณกระเป๋า24กิโล แล้วก็ carry on ก็10กว่ากิโลเลยค่ะคือหนักมากๆโอเคค่ะวันนี้ก็มาให้ดูแค่นี้ค่ะ ก็ได้ของมาเยอะค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกิน แล้วก็ส่วนเป็นของฝากก็อยู่ทางด้านนู้นโบไม่ได้เอามารวมในส่วนนี้เนาะแต่อันไหนที่โบมาฝากเพื่อนๆที่ทำงานอะไรเงี้ยก็คือเป็นแค่แบบน้ำใจเรานึกถึงเขาอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้เป็นของ มีค่าอะไรมากมายไม่ได้เป็นของ แบบมีค่าราคาแพงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรานึกถึงเขาแล้วมัน โบว่ามันเป็นสิ่งแทนใจค่ะเวลาที่เขา ดมยาดมเขาได้นึกถึงโบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนที่ทำงาน โอเคค่ะวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ